สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hansa Craft ค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะมาแบ่งปันวิธีการทำถุงตาข่ายสำหรับจัดชุดสังฆทานค่ะ ซึ่งแบบที่ทำในวันนี้ก็จะเป็นแบบที่มีหูหิ้วด้วยนะคะ นุ้ยบอกเลยนะคะเพื่อนๆว่าวิธีการจัดของเนี่ยง่ายมากๆค่ะ ไม่ต้องห่อถุงเลยค่ะเพื่อนๆ ที่สำคัญเวลานำไปถวายพระนะคะ เราก็จะหิ้วไปแบบนี้มีความสะดวกสบายมากๆค่ะเพื่อนๆ ซึ่งวิธีการทำในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีวิธีการบอกถึงสามขนาดด้วยกันนะคะ ก็คือขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะ สำหรับถุงสังฆทานขนาดเล็กมีความกว้าง ยี่สิบแปด เซน สูง ยี่สิบแปด เซน ก้นลึก แปด เซน ขนาดกลางมีความกว้าง สามสิบสี่ เซน สูง สามสิบสี่ เซน ก้นลึก สิบ เซน และขนาดใหญ่มีความกว้าง สี่สิบ เซน สูง สี่สิบ เซน ก้นลึก สิบสอง เซน เช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการทำนุ้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามทั้งช่องทางแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Hansa Craft ค่ะ พร้อมแล้วไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ มีผ้าตาข่ายเนื้อแข็งสีทอง ผ้าลูกไม้สำหรับประดับถุง ถุงขนาดใหญ่นุ้ยจะใช้ผ้าลูกไม้แบบฉีกนะคะ ส่วนขนาดเล็กจะใช้ริบบิ้นลูกไม้ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปริบบิ้นขนาดกว้าง สองจุดห้า เซนสำหรับทำโบ ริบบิ้นขนาดกว้าง หนึ่งจุดสอง เซนสำหรับประดับถุง เชือกเกลียวสำหรับทำสายหิ้ว ในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีสามารถใช้เชือกชนิดอื่น หรือใช้ริบบิ้นผ้าเย็บติดแทนได้ค่ะ ต่อไปคลิปหนีบผ้า ด้าย ไม้บรรทัด เข็มหมุด เข็มเย็บผ้า กรรไกร และชอล์กเขียนผ้าค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนำผ้าตาข่ายมาตัดค่ะ ขนาดใหญ่ตัดกว้าง สี่สิบสอง เซน สูง หนึ่งร้อย เซนค่ะ ขนาดกลางตัดกว้าง สามสิบหก เซน สูง แปดสิบห้า เซน ขนาดเล็กตัดผ้าตาข่ายกว้าง สามสิบ เซน สูง เจ็ดสิบ เซน จากนั้นให้พับผ้าตาข่ายทบครึ่งค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสามขนาดเลยนะคะ พับทบกันเรียบร้อยแล้วต่อไปตัดก้นกระเป๋าค่ะสำหรับขนาดเล็กให้วัดจากด้านล่างขึ้นมาสามเซนและวัดจากด้านข้างเข้ามาสี่เซน ทำเหมือนกันทั้งสองด้านค่ะ ขนาดกลางให้วัดจากด้านล่างขึ้นมาสี่เซนและวัดจากด้านข้างเข้ามาห้าเซน อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ส่วนขนาดใหญ่ให้วัดจากด้านล่างขึ้นมาห้าเซนและวัดจากด้านข้างเข้ามาหกเซนค่ะ และใช้กรรไกรตัดตามรอยเส้นค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นกลัดเข็มหมุดด้านข้างไว้ ให้ทำแค่ข้างเดียวนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสามขนาดค่ะ นำไปเย็บโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามาหนึ่งเซนให้เย็บเฉพาะด้านที่เรากลัดเข็มหมุดนะคะ อีกด้านหนึ่งยังไม่ต้องเย็บค่ะ เย็บเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะพับปากถุงทบกลับลงมาแล้วเย็บนะคะ สำหรับขนาดเล็กให้วัดจากริมผ้าตะข่ายด้านบนลงมาหกเซนแล้วพับผ้าลงมาตามจุดที่เราวัดหกเซนได้เลยค่ะ ใช้เข็มหมุดกลัดหรือใช้คลิปหนีบไว้คร่าวๆค่ะ ขนาดกลางให้วัดจากริมผ้าตะข่ายด้านบนลงมาเจ็ดเซนแล้วพับทบลงมาค่ะ และขนาดใหญ่ให้วัดจากริมผ้าตะข่ายด้านบนลงมาแปดเซนแล้วพับทบลงมาเหมือนกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนำไปเย็บรอบเลยค่ะ เย็บเสร็จแล้วให้พลิกด้านถูกกลับออกมาด้านนอกค่ะ เราจะนำผ้าลูกไม้มาเย็บติดกับถุงตาข่ายนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ผ้าลูกไม้ฉีกเหมือนนุ้ย ก็ให้ฉีกแยกออกมาเป็นเส้นๆแบบนี้ได้เลยค่ะ เราจะใช้ผ้าลูกไม้สองเส้น นำด้านเรียบมาเย็บประกบติดกันแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆกะขนาดดูคร่าวๆ ถ้าผ้าลูกไม้ของเราใหญ่เกินไปก็ให้ตัดออกอีกนะคะ เพราะว่าถ้าใหญ่เกินไปจะทำให้ชิ้นงานของเราไม่สวยค่ะ สำหรับจุดวางผ้าลูกไม้ เราจะวางให้ริมผ้าลูกไม้ด้านบน ปิดทับเส้นที่เราพับเย็บปากกระเป๋าแบบนี้ค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ นำผ้าลูกไม้เส้นที่สองวางซ้อนด้านเรียบเข้าด้วยกันกับเส้นแรก ให้ผ้าเหลื่อมกันเล็กน้อยค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ ให้ทำรอบทั้งชิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วนำไปเย็บค่ะ โดยเราจะเย็บเป็นสามเส้น เส้นแรกคือกึ่งกลางบริเวณที่ผ้าลูกไม้ทั้งสองเส้นวางเหลื่อมกันค่ะ ส่วนเส้นที่สองและเส้นที่สามเราจะเย็บริมผ้าลูกไม้ทั้งสองฝั่งค่ะ เย็บเสร็จแล้วนำริบบิ้นผ้าขนาด หนึ่งจุดสอง เซนวางทับลงไปกึ่งกลางผ้าลูกไม้ และนำไปเย็บโดยให้เย็บริมริบบิ้นทั้งสองฝั่งนะคะ จากนั้นพลิกด้านผิดกลับออกมาด้านนอกค่ะ ใช้เข็มหมุดกลัดริมผ้าข้างที่เหลือติดกันไว้ค่ะ นำไปเย็บโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามาหนึ่งเซนค่ะ เย็บริมด้านข้างเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเย็บก้นกระเป๋าค่ะ จับมุมก้นกระเป๋าที่เราตัดไว้ กางออกให้ริมผ้าเสมอกันแบบนี้ค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้นะคะ นำไปเย็บโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามาหนึ่งเซนค่ะ กลับด้านถูกออกมาได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำโบกันค่ะ ใช้ริบบิ้นขนาด สองจุดห้า เซนนะคะ นำริบบิ้นวางไขว้กันในลักษณะนี้ค่ะ จัดริบบิ้นให้ส่วนนี้เป็นวงกลมนะคะ จับริบบิ้นด้านบนกดลงมาประกบกับด้านล่าง กะขนาดให้ทั้งสองข้างเท่ากันค่ะ ตอนนี้เราก็จะมีหูโบสองหูแล้วค่ะ จากนั้นจับปลายริบบิ้นด้านยาว พับผ่านกึ่งกลางกลับขึ้นไปด้านบน เป็นหูโบอันที่สาม และพับตลบซ้อนกลับลงมาด้านหลังเป็นหูโบที่สี่ค่ะ จัดให้โบทั้งสี่หูมีขนาดเท่ากันค่ะ เสร็จแล้วจับจีบและใช้ด้ายมัดกึ่งกลางโบไว้ค่ะ และตัดริบบิ้นอีกชิ้นหนึ่งนำมาพับริมเข้าหากันแบบนี้ค่ะ เราจะนำไปเย็บปิดบริเวณกึ่งกลางโบนะคะ เสร็จแล้วนำโบมาเย็บติดกับถุงตาข่ายค่ะ จับตะเข็บข้างให้ตรงกันและมาร์กมุมผ้าไว้เป็นจุดกึ่งกลางค่ะ นำโบเย็บติดกับจุดที่เรามาร์กไว้ได้เลยค่ะ เย็บโบติดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาร์กจุดสำหรับติดสายหิ้วค่ะ จับตะเข็บข้างถุงให้ตรงกัน และใช้เข็มหมุดกลัดมุมผ้าไว้เป็นจุดกึ่งกลางค่ะ ทำทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ สำหรับขนาดเล็กให้วัดจากจุดกึ่งกลางออกมาด้านละ สี่จุดห้า เซนค่ะ ขนาดกลางให้วัดจากจุดกึ่งกลางออกมาด้านละ ห้าจุดห้า เซนค่ะ และขนาดใหญ่ให้วัดจากจุดกึ่งกลางออกมาด้านละ หกจุดห้า เซนค่ะ จุดที่เราร้อยเชือกจะอยู่บริเวณที่เราวัดไว้ และอยู่เหนือริมผ้าลูกไม้ขึ้นมาด้านบนเล็กน้อยค่ะ ให้ใช้กรรไกรหรือมีดเล็กๆ ตัดผ้าตาข่ายให้เป็นรู โดยตัดออกทีละนิดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราสอดเชือกไม่ได้ค่อยตัดเพิ่มอีกค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ต่อไปนำเชือกมาตัดนะคะ สำหรับขนาดเล็กให้ตัดเชือกยาว สี่สิบห้า เซนค่ะ ส่วนขนาดกลางและขนาดใหญ่ให้ตัดเชือกยาว ห้าสิบ เซนค่ะ เสร็จแล้วนำเชือกสอดเข้าไปได้เลยค่ะ ขมวดปลายเชือกให้เป็นปมไว้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ถุงตาข่ายทุกขนาดก็ให้ทำวิธีเดียวกันเลยนะคะ ถุงตาข่ายสำหรับจัดชุดสังฆทานก็เสร็จเรียบร้อยทั้งสามขนาดแล้วค่ะ ต่อไปมาจัดของกันเลยนะคะ ของที่ใช้ควรเป็นของที่จำเป็นสำหรับพระสงฆ์ เช่นยาสามัญประจำบ้าน ผ้าขนหนู เครื่องอุปโภค เช่นสบู่ แชมพู แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ที่โกนหนวดเป็นต้นค่ะ หรือเพื่อนๆจะจัดเป็นสังฆทานอาหารแห้งก็ได้นะคะ ข้อสำคัญคืออย่าลืมเช็ควันหมดอายุ และเช็คคุณภาพของของแต่ละชิ้นก่อนถวายพระด้วยนะคะ สำหรับวิธีการจัดชุดสังฆทานในคลิปนี้ นุ้ยจะจัดให้ดูแบบคร่าวๆนะคะเพื่อนๆ ส่วนวิธีการจัดแบบละเอียด นุ้ยได้ทำคลิปรีวิวการจัดชุดสังฆทานในงบประมาณแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงบ สามร้อย บาท งบ ห้าร้อย บาท และงบ เจ็ดร้อย บาท แยกไว้เป็นคลิปต่างหากจากคลิปนี้ค่ะ นุ้ยจะแปะลิงก์ไว้ล่างคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปชมกันได้เลยนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทั้งช่องทางแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ